ลมแรงมากๆเลย ก็แฟนบอลก็อาหารของเราก็มาแล้วนะคะทุกคน Aston Villa เบรนฟอร์ดเบรนฟอร์ดดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดู เราก็จะเข้าไปดูทางเข้าแคบมากเลยนะทุกคนค่ะ เอสตันเย่ มาถึง ฟอร์ดได้ประตูที่สามแล้วนะทุกคน I was thinking which way you gonna going, left or right?
This is what I mean by spaghetti.
มีชิงช้าด้วยทุกคน ชิงช้าสวรรค์ You see they got that คนนี้เขาเรียกว่า City Center นะคะ Is this called City Center?
Star City.
Star City โอเค Star City ก็ศูนย์รวมนะคะทุกคนศูนย์รวม
This is not the city centre.
ก็มีโรงหนัง มีร้านอาหาร Starbucks มี Subway มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เลือก มีโบว์ลิ่งด้วย คนก็จะพาเด็กๆมาจัดกิจกรรมนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน <laughs> Finally we are here now. Where are we?
Bir-
Birmingham.
Birmingham.
Birmingham. Aston Villa ก็คืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งทีมหนึ่งชื่อของ Part of เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะทุกคนก็เหมือนแยกออกมา แต่ว่าอยู่ในโซนพื้นที่เดียวกันใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไปค่ะทุกคนไป นั่งรถมาเหนื่อยมากเลยดูง่วงง่วงนอนมาก ทุกคน ลมแรงมากตอนนี้
It ain't cold and it ain't wet.
เราก็มาจอดรถแล้วนะคะ ทุกคน จอดรถแล้ว
Get your coat on.
ลมแรงมากๆเลย ก็แฟนบอลก็มาจอดรถที่นี่กันเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> ลมแรงมากแต่ว่าแดดออกแดดออกนะแต่ลมแรง ชิงช้าสวรรค์เขาก็เปิดให้คนขึ้นนะคะทุกคนเปิดให้คนนั่ง ไม่รู้ว่ามีคนอยู่บนนั้นหรือเปล่าไม่มีคนนะ Is no one on that J F Have you look in on that view? Is anyone on that? No, no one on that. เปิดแล้วค่ะทุกคน แดดออกแต่ลมแรงมากหัวฟูหมดแล้วก็ <laughs> ลม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่สนามแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็พาเด็กๆแวะ อู้ลมแรงมาก แวะกินแมคโดนัลล์นะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว สาจะถ่ายให้ดูบรรยากาศระหว่างเดินทางไปที่สนามบอลนะทุกคน ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มทยอยเดินไปที่สนาม Hello everyone, say hello เถอะ เอ้ย เจอกันนะคะทุกคน Aston Villa Brentford Brentford Aston Villa อ่า เดี๋ยวเจอกันที่สนาม ใครจะ win ใครจะ win มาลุ้นกันนะทุกคน <laughs> โอ้ยเหนื่อย ลมแรงแต่ว่าร้อนค่ะ เดินไปสนามมันก็ร้อนนะทุกคน น่าจะสิบกว่าองศาแล้วค่ะวันนี้ ดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดู ตอนนี้แฟนบอลก็ ดูนะคะทุกคนฝั่งโน้นแฟนบอลก็ ทยอยเดินไปที่สนามฟุตบอลนะคะทุกคนเยอะมากๆหลั่งไหลกันมาเยอะวันนี้ใน ในสนามน่าจะเกิน สี่หมื่นคนนะคะ แล้วนี่ตรงนี้ที่เราเดินผ่านก็คือเป็นโบสถ์นะคะ ทุกคนมีความที่แบบเก่าแก่มากๆค่ะ ดู บรรยากาศนะคะ ทุกคนบรรยากาศระหว่างที่เดินไปสนามบอล คนเยอะมาก เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงสนามบอลเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยว เออร้อนมาก ไม่ใช่ใกล้ๆเลยอ่ะตั้งแต่เดินจากแมคโดนัลล์มานะทุกคน เนี่ยเกินหนึ่งกิโลแล้วอ่ะ ร้อนดู คนเยอะมากเจ้าหน้าที่ก็เยอะ ถนนฝั่งนี้เขาปิดนะคะ ปิดไม่ให้รถวิ่งผ่าน แดดออก นี่คือ Aston Villa นะคะทุกคน ตอนนี้มาร์กก็ซื้อฟุตบอลแมตช์นะคะทุกคน แมตช์เกม ตรงนี้เขาก็จะมีที่ขายตั๋วด้วยนะคะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่มีตั๋วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ที่นั่งตรงไหนนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นด้านหลังสุดก็ได้นะคะ ก็จะมีที่ขายอาหารนะคะ เบอร์เกอร์ฮอทดอก เฟรนช์ฟรายแล้วก็จะมีรถพยาบาล รถเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้รออำนวยความสะดวกนะคะ ทุกคนเผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปที่ประตูทางเข้าสำหรับอ่าสำหรับแฟนบอลของเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคน เราก็จะไป เขาเรียกว่า visitor นะคะทุกคน visit visitor fan นะคะ แฟนสำหรับทีมอื่น นี่คนเยอะมาก การตรวจของเขาก็จะเข้มงวดนะคะ กระเป๋า กระเป๋าเป้ กระเป๋าไอ้นี่เอาเข้าไม่ได้นะทุกคน เอาเข้าได้กระเป๋าสะพายกระเป๋าแบบของผู้หญิงนะคะ กระเป๋าเล็กนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจเข้มนะคะ ทุกคนก็จะมีสุนัขตำรวจคอยตรวจด้วยนะคะไปมาถึงสักทีค่ะทุกคนเดินจนเหงื่อแตก <laughs> นี่ขนาดว่าลมลมแรงมากๆ เดินมายังร้อนเลยนะทุกคน กว่าจะมาถึงไกลเหมือนกันค่ะ เล่นเอาหอบเลย คือตั๋วเรานะคะ ทุกคนเราก็จะเข้าไปดูทางเข้าแคบมากเลยนะทุกคนดู โอ้ต้อง squeeze in เข้าไปค่ะ โอ้ <laughs> ไม่รู้ใช้นี่ แคบมากทุกคน ดูลูวิสเอสเซนเย่มาถึงแล้วนะทุกคน นี่ Aston Villa นะคะ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็นั่งอยู่ไกลมากเลย เรานั่งอยู่มุมสนามเลยนะคะ ทุกคนมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ คนเยอะมาก ฟรีคิกของอ่าฟรีคิกของเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคน แฟนบอลเยอะมากเต็มสนามเลยค่ะ น่าจะเกิน สี่หมื่น คนนะคะ ดู Is it in? แดดส่องตาค่ะทุกคนมองไม่เห็นเลย คนก็เยอะมากๆเต็มสนามเลย โอ้โห นี่ เรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเอ่อที่แดดส่องพอดีนะคะทุกคน
You know, like
เย้ ตอนนี้เป็นลูกฟรีคิกของ Aston Villa นะคะ ใกล้ประตูมากเลย อืม เอ้ย ตอนนี้ Aston Villa ก็ทำประตูไปได้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นำเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อศูนย์นะคะ แดดก็ส่องตามากเลย โอ้ย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว สามสิบเก้า นาทีนะคะทุกคน สามสิบแปด สามสิบเก้า นาทีนะคะ ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ทำประตูได้แล้วนะคะทุกคนหนึ่งต่อสองประตูแล้วนะคะ ก็มาเอาใจช่วยเบรนท์ฟอร์ดกันนะคะทุกคน แดดส่องตานะคะ สาไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ตีเสมอได้แล้วนะคะทุกคนสองประตูต่อสองนะคะ ตอนนี้ เบรนท์ฟอร์ดได้ลูกฟรีคิกนะคะทุกคน เย้ โอ้ เตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคน เข้า เข้า โอ้ อีกหนึ่งลูกนะคะ เตะเตะมุมอีกหนึ่งครั้งของเบรนท์ฟอร์ดนะทุกคน โอ้ยแดดก็ส่องตาเลยทุกคน เตะเร็วๆเตะเร็วๆ เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูที่ส สามแล้วนะทุกคน ตอนนี้เกมก็จบแล้วนะทุกคนเสมอ สาม ประตูต่อ สาม นะคะ ไปค่ะ ออกจากสนามกันเดินกลับไปที่รถนะคะ คนเราก็ออกมาจากสนามแล้วนะ เสมอกันนะคะ ทุกคน สาม ประตูต่อ สาม <laughs> เกมอย่างมันแต่ภาษาไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะ แดดส่องตาแบบส่องแบบมาอย่างนี้เลยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ แล้วคนก็เยอะมากๆ ตอนแรกก็โอ้โหใจหายแล้วครึ่งแรกประตูเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ประตูเลยนะคะ ทุกคนครึ่งแรก ก็ แล้วพอมา ครึ่งหลังนะคะ เกมเริ่มไม่ถึง ไม่ถึง ห้า นาที Aston Villa ก็ทำประตูได้อีกนะคะ ทุกคน ก็ใจหายแวบเหมือนกันแต่ว่าพอ สิบ นาทีผ่านไปนะคะเบรนท์ฟอร์ดก็ทำประตูได้นะคะ ทุกคน เสมอ เสมอค่ะ สามประตูต่อสาม ดูเยอะมาก คนเยอะมากๆ คน